สวัสดีค่ะ แป๋วค่ะ เจ้าหน้าที่ประกันภัยของ Panda ประกันภัยนะคะ วันนี้ Panda ประกันภัยเรามีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากลูกค้ากันนะคะ ทำประกันภัยกับ Panda ผ่อนนานสูงสุด 10 งวดนะคะ ไม่ต้องง้อบัตรเครดิตเลยค่ะ มีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถผ่อนได้นะคะ Panda ประกันภัยเรามีศูนย์มาตรฐาน รองรับลูกค้านะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัด จะอยู่ปริมณฑลก็สามารถต่อประกันภัยกับ Panda ประกันภัยเราได้นะคะ เอกสารที่ใช้ในการต่อประกันนะคะ ก็จะมีสำเนาคู่มือรถนะคะ บัตรประชาชน รูปรถนะคะ ก็สามารถต่อประกันภัยได้แล้วนะคะค่ะ Panda ประกันภัยเราก็มีของแถมสำหรับลูกค้าที่ต่อประกันมากมายเลยนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามก็จะมีเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ ยังไงปาก็ฝากลูกค้ากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย